นู่นคือวัดดงหลวงนะครับ อยู่ข้างล่างเนาะ สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร นี่เปรียบเทียบข้างล่างกับข้างบนนะครับ นี่ใช้ กล้องโทรศัพท์ซูมเอานะครับ ถึงเห็นครับ มองด้วยตาเปล่าก็แทบไม่เห็นเหมือนกัน นะครับ ซูมสุดเลยนะครับ เขาวงกตนะครับ วัดถ้ำผาแอก พอดีมาพักอยู่นี่ครับเมื่อคืนนี้ อาศัย นอนพักที่วัด นี่คือความเพียร ของครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ในยุคก่อนๆนะครับ ในยุคสมัยหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวน หลวงปู่เสาหลวงตาบัวหลวงปู่ผางหลวงปู่ขาว และครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ หลายๆท่าน ที่มีความเพียรเยอะ ในสมัยก่อน ทำให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรือง ต่อเนื่องมาจาก สมัยจากยุคของพระพุทธเจ้า สาธุขออนุญาต นะครับ นี่คือภาพวาดสมัยก่อนนะครับ นี่คือ รูปเหมือนของ หลวงปู่ลิ้มนะครับ ที่เป็น เจ้าอาวาสผู้สร้าง ผู้ก่อตั้ง วัดภูผาแอกนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ